ครับสวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะครับมามีโปรมาแบ่งปันนะครับผมคลิปนี้เอาไปเบาๆ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ เนื้อดีนะตรงนี้นะหักอย่างนี้เลยครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับเนื้อโคตรจัดเลยครับ หัก4แผล4ชิ้นนะครับแต่ว่าเขาซ่อมมาแบบอย่างนี้เลยนะครับเนื้อจัดนะครับตรงนี้ เอาไป 2,000 นะครับเอาเป็นเน็ตๆ 2,000 นะครับผมพระสวยนะจริงๆจะตั้ง 2,500 นะตอนแรกตั้งไว้ 3,500 หรือไงนี่แหละนะครับ FC นี่เป็นไงเนื้อสวยเนื้อจัดพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ นี่ตัดปีกกว้างหน่อยนะครับ พระมีตัดชิดตัดกว้างนะครับตัดชิดก็ดูเล็กนะตัดกว้างก็ดูกว้างดูใหญ่ เนื้อจัดนะครับดูให้ดีนะครับ FC นี่มีร่องรอยการล่างการเขาเรียกปิดทองล่องชาตินะครับไหมฮะ ชัดเนี่ยแดงๆนี่เรียกชาตินะครับปิดทองล่องชาติแล้วก็ล้างออกนะครับผม เนื้อโคตรจัดเลย 2,000 นี่ขนมนะครับตรงนี้นะครับ เน็ตเลยครับผมได้เนื้อสวยนะครับ 2,000 นะครับไม่ลดแล้วนะครับซื้อได้ซื้อนะครับ พระซ่อมมาก็จริงแต่เนื้อมีเสน่ห์นะครับนี่บินเก่าเห็นไหมเนื้อโคตรจัดเลยฮะ บินเก่าเนี่ยนะครับขายทิ้งขายขว้างนะช่วงนี้นะครับเศรษฐกิจมันเงียบๆนะผมก็ขายอย่างนี้แหละเอาไวๆจะได้เอาทุนมาแบ่ง เอาทุน มาเช่าหามาแบ่งปันให้ FC กันต่อนะครับผม ก็ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมเอาเน็ตๆเอา 2,000 นะครับ เอาไวๆนะครับช้าอดหมดไม่รู้นะครับผมนะ มัวแต่มองมัวแต่จ้องนะพวกสับไปแล้วนะครับเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นนะ ฐานแซมบางขุนพรหมองนี้ได้หนานะหนายังก็ระฆังเลยแต่เนื้อสวยนะครับ FC เห็นไหม เนื้อสวยนะมองดีๆดูดีๆพระอาจจะกดตื้นนะบางขุนพรหมนะ เนื้อนี่ยังกับวัดระฆังเลยนะครับเนื้อยังกับวัดเกตประมาณนี้เนาะ หนึกนุ่มนะครับหนึกนุ่มนะ น่ารักนะตรงนี้นะ พระหนานะครับ นี่ ฟังราคาเน็ตๆไปเลยนะ น่ารักนะเห็นไหมไม่หักไม่ซ่อมด้วยนะได้หนา วันนี้อยากขายวันนี้อยากขายนะครับ FC โอ้เนื้อจัดมากเลยนะครับแต่พระก็กดตื้นนะตรงนี้ถ้ากดลึกนี่ ได้เรื่องเลยนะครับ ด้านหลังสวยนะครับเห็นไหมหลังสวยนะครับมียุบยุบนะ โอ้เนื้อนะ เนื้อนี่ ละเอียดเป็นโซนเนื้อละเอียดนะครับแต่หนึกนุ่มนะเนื้อยังวัดเกตนะประมาณนั้นนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ นี่ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับผม เอาไป 2,000 นะครับผมเอาไป 2,000 นะครับฐานแซมบางขุนพรหมนะครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม มา องค์นี้เป็น ทรงเจดีย์ บางขุนพรหมองค์นี้ก็หนานะแต่เนื้อดีเนื้อจัดนะครับ นี่ พิมพ์มันจะผิดเพี้ยนนะแต่เอาเนื้อไว้ก่อนนะครับเนื้อโคตรจัดเลย นี่ผมว่าจะล้างนะแต่ไม่ได้ล้างนะครับ มาอย่างนี้เลยนะ นี่เป็นไง น่ารักนะ เก่าบึกบักเลยเก่าบึกบักเลยนี่เอาเท่าไหร่ดี เอาไป 1,500 พอนะเป็นไงเอา 1,500 พอนะครับมีถูกมีแพง ราคาแบบนี้ถือว่าไม่แพงไม่ถูกแล้วนะครับ เอ้ยไม่แพงแต่ถูกพูดผิด ราคานี้โคตรถูกนะครับ FC นะฮะ เนื้อจัดนะครับเห็นไหม นี่ เนื้ออย่างนี้ไปเจอคนหวงหวงอยู่ในคอเขาใส่ตลับทองไว้นี่ซื้อไม่ได้นะ FC นะครับเขาไม่ขายนะครับ ดูดิโอ้โห ทักมาขอรู้เพิ่มเติมนะผมมันจะส่องเร็วนิดหนึ่งนะ พอดีเพิ่งรื้อแอร์ซ่อมแอร์อยู่นะเดี๋ยวต้องออกไปซื้ออะไรนะครับ ทำเองได้เดี๋ยวนี้นะ จ้างช่างแม่งก็แบบ คอยจะกินหัวเราเรื่อยนะอ้างนั่นนี่เสียแต่ที่จริงไม่ได้เสียมากมายนะครับ ทำเองหมดเดี๋ยวนี้นะครับดูเอาใน YouTube ในอะไรเงี้ยนะก็มีตัวอย่างให้ดูเยอะแยะนะครับ FC ไม่ต้องเสียตังค์นะล้างเองเลยเองหมดนะครับ ประหยัดนะช่วงนี้เศรษฐกิจอย่างนี้เราต้องประหยัดนะครับผมทำเองนะทำได้ก็ทำเอง อ้าวเอาไป 2,000 นะครับผม เฮ้ยเมื่อกี้ผมบอกเท่าไหร่ 1,500 <laughs> บอก 1,500 นะโอเคโอเคตามนั้นนะครับผมเอาไวๆนะครับผม เบลอละมา องค์นี้เกตบัวตูม เอาไป 1,500 เท่ากันนะครับผมนี่ เนื้อสวยนะพระมีล้างมีใช้ช้ำๆมานะไม่หักไม่ซ่อมนะครับเกตบัวตูมบางขุนพรหมนะครับผม เอาไป 1,500 ไวๆคลิปนี้โหเนื้อดีทุกองค์นะครับผม FC เน้นเนื้อไว้ก่อนนะครับพิมพ์มันจะผิดเพี้ยนมีใช้มาบ้างนะ เนื้อดีทุกองค์และราคาโหขนมเลยนะครับ ราคาในขนมหวานเจี๊ยบนะหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมดูเนื้อดิโอ้โห 1,500 เนี่ย บางทีผมยังถามซื้อเขาไม่ได้นะบางทีไปเจออย่างเงี้ยนะจังหวะ โอ้จะซื้อมาแบ่ง FC ซะหน่อยโอ้โห เนี่ย ผมก็เจอราคาแบบนี้แพงกว่านี้ด้วยแล้วผมก็ซื้อไม่ได้พอซื้อมาผมก็ต้องมาบวก FC อีกนะ บวกค่าน้ำมันค่ากินค่าเดินทางมันก็ไม่ได้นะก็เลยไม่เอาดีกว่า นะครับนี่เป็นไง เนื้อดีนะครับอย่ามองข้ามนะ ผ้าช้ำๆนี่โหมีเสน่ห์นะครับเกตบัวตูมบางขุนพรหมนะครับเอา 1,500 ไวๆนะครับคลิปนี้ แพงสุดคือ 2,000 นะครับต่ำสุดคือ 1,500 เน็ตๆนะราคาบอกไปแล้วคือเน็ตๆนะครับนี่ผมลดแล้วนะครับ FC นะครับคนที่ติดตามอยู่จะรู้ว่าผมเคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับแล้วอาจจะเปิดในราคาที่ท่านซื้อไม่ได้นะนี่ผมปรับให้แล้วนะครับ คิดว่าซื้อได้ไหมถ้าซื้อได้ก็ซื้อนะซื้อไม่ได้ก็ มองไปก่อนนะครับผมฝากติดตามกันนะครับขอบคุณทุกท่านครับผมโชคดีมีความสุขครับเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ